안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับการพูดถึง YG RELEASE LALISA ALBUM SALES ในตอนนี้นะครับแฟนๆของ Lisa นั้นเนี่ยออกมาพูดถึงอีกครั้งกับยอดขายนะครับแล้วก็ถามทาง YG ไปด้วยว่าเมื่อไหร่จะออกมาเปิดเผยสำหรับยอดขายอัลบั้ม LALISA ของ Lisa กันสักที นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่แฟนๆเนี่ยออกมาพูดถึงแล้วก็ออกมาเรียกร้องให้ทาง YG นั้นเปิดเผยยอดอัลบั้มของ Lisa แบบจริงๆ แบบเต็มๆสักที ในก่อนหน้านี้ที่ Blackpink Comeback เนี่ยแฟนๆก็คาดหวังแล้วก็หวังว่าทาง YG เนี่ยจะปล่อยยอดบั้มของ Lisa ออกมานะครับแต่ว่าจนแล้วจนรอดเนี่ยก็ไม่มียอดบั้มที่แท้จริงปล่อยออกมาเลยแฟนๆบางส่วนเนี่ยก็บอกเลยว่าถ้าหากว่า YG นั้นเปิดเผยอัลบั้มของ Lisa ในตอนนั้นเนี่ยยอดขายของ Blackpink จะต้องพุ่งขึ้นไปอีกกว่าเดิมมากแน่นอนเพราะว่าแฟนๆเนี่ยจะ support กันอย่างเต็มที่มากๆ และอาจจะหายงอน YG ได้นะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ย YG ก็ยังไม่ยอมเปิดเผยยอดที่แท้จริงของอัลบั้ม LALISA ของ Lisa เลย โดยเฉพาะแฟนอินเตอร์หรือว่าฝั่งอินเตอร์นั้นในตอนนี้เนี่ยถามหากันใหญ่เลยนะครับ แถมยังมีสื่อเนี่ยออกมาพูดถึงสำหรับยอดขายอัลบั้ม LALISA ของ Lisa กันด้วย Cloud News นะครับหรือว่า Account Cloud News Media นะครับก็ออกมาเขียนคอลัมน์สำหรับอัลบั้ม LALISA นี้กันด้วย ใน Twitter นะครับได้เขียนเอาไว้เลยว่าอยากให้ YG นั้นอธิบายการขาย LALISA ของ Lisa ทำไมแฟนๆ ถึงยังไม่พอใจ โดยในเนื้อหาของคอลัมน์นี้นะครับก็ได้พูดถึงการเดบิวต์โซโล่ของ Lisa แล้วก็ยอดขายอัลบั้มของ Lisa นั่นเอง ข้อความนะครับบางส่วนเนี่ยบอกเอาไว้ว่า Lisa นั้นได้มีการเดบิวต์ในฐานะของศิลปินเดี่ยวด้วยอัลบั้มชุดแรก และสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้กับตัวเองในฐานะของศิลปินเดี่ยว LALISA Lisa มีผลงานเดบิวต์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของวงการ K-pop ทั้งซิงเกิลนำและ B-side ของเธอทำลายสถิติต่างๆ ไว้อย่างมากมาย จนกลายเป็นอัลบั้มเดี่ยวหญิง K-pop ที่มียอดขายในวันแรกสูงสุด สามแสนสามหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า อัลบั้มเลยนะครับ แถมยอดเดบิวต์ใน YouTube เนี่ยก็ยังสูงถึง เจ็ดสิบสามจุดหก ล้าน มีคนเข้ามารับชมเนี่ย เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านครั้ง ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกหลังจากที่ปล่อยวิดีโอออกมา แถมทั้ง สอง เพลงไม่ว่าจะเป็น LALISA เพลง title หรือว่า B-side อย่าง Money นั้นก็ยังโด่งดังแล้วก็เป็นไวรัลแพร่กระจายไปทั่วโลกใน Spotify เนี่ยมีคน stream มากถึง ห้าร้อย ล้านกว่าครั้งเลยทีเดียว นอกจากนั้นเนี่ยทางคอลัมน์นี้ก็ยังได้เขียนถึงความสำเร็จต่างๆของอัลบั้ม LALISA จาก Lisa ไว้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นใน Billboard Global Billboard Hot หนึ่งร้อย อะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ LALISA หรือว่า Money เองก็ตามเนี่ยก็ได้เขียนพูดไว้ด้วยเยอะแยะมากมายเลยจริงๆ และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังได้มีการเขียนเรื่องราวของสิ่งที่แฟนๆเนี่ยได้เรียกร้องกับทาง YG นะครับนั่นก็คือยอดอัลบั้มของ Lisa ที่เป็นยอดที่แท้จริงในตอนนี้นั่นเอง ซึ่งทางคอลัมน์ก็ได้เขียนไว้ว่าอัลบั้ม LALISA นั้นเป็นอัลบั้มที่สามารถสร้างสถิติยอดขายในสัปดาห์แรกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาศิลปินหญิงทั้งหมดด้วยยอดขาย เจ็ดแสนสามามหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ก๊อปปี้และในเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็มียอดขายอัลบั้มเนี่ยอยู่ที่ แปดแสน กว่าเลยทีเดียว แต่ว่าในคอลัมน์นี้ได้เขียนบอกเพิ่มเติมไว้นะครับว่าแฟนๆเนี่ยรู้สึกว่าทาง YG ได้มีการละเลยการอัปเดตเรื่องราวอัลบั้มของ LISA หลังจากในเดือนกุมภาพันธ์นั้นมา ซึ่งยอดขายโดยรวมทั้งหมดแล้วของ LISA เนี่ยอาจจะทะลุ หนึ่ง ล้านไปแล้ว แต่ว่ายังไม่มียอดอัปเดตอะไรออกมาเลย ทางคอลัมน์นี้ก็เลยได้ออกมาเขียนถึงด้วยนะครับ เพื่อเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงด้วยกับแฟนๆเรียกร้องไปยัง YG เพราะว่าก็อยากรู้เช่นเดียวกันว่ายอดขายของอัลบั้ม LISA นั้นเนี่ยจะได้เท่าไหร่กันแน่ ซึ่งก็ถือว่าในตอนนี้สื่อนี้หรือว่าข่าวนี้แฟนๆก็เริ่มทยอยแชร์กันออกไปในโลกทวิตเตอร์กันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ ไม่ได้มีเพียงแค่สื่อเท่านั้นนะครับที่ออกมาถามหาแฟนๆเนี่ยก็ถามหากันยกใหญ่เลยจริงๆ เพราะว่าหลายครั้งแล้วที่แฟนๆถามไปแต่ว่าก็ไม่ได้รับการตอบรับอะไรจากทาง YG มาเลย แถมยอดที่ค่อยๆอัปเดตมาเนี่ยก็เป็นยอดที่ค่อนข้างเล็กน้อยมากๆเลย ซึ่งแฟนๆก็บอกว่ามันขัดกับความเป็นจริงมากๆที่เพลงแล้วก็อัลบั้มนั้นปังขนาดนี้ แต่ว่ายอดขายเนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามันแปลกๆไปแล้ว ซึ่งใน Twitter ตอนนี้ก็มีการแชร์รูปนะครับสำหรับกาออนหรือว่า Circle Sale ในปี สองพันยี่สิบสอง until August นะครับ ยอดขายอัลบั้มต่างๆเนี่ยของสาวๆ BLACKPINK ก็มีการอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น Square Up Kill This Love How You Like That The Album Solo ของ Jennie R ของ Rose แล้วก็ LALISA นะครับ ซึ่งแฟนๆบอกว่ายอดของ Lisa เนี่ยมันค่อนข้างน้อยไปหรือเปล่าในหลัก ห้าพัน กว่าในเดือนสิงหาคม และในตอนนี้เองเนี่ยเหล่าบ้านเบสของ Lisa ก็ออกมาพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเรียกได้ว่าออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมแล้วก็ออกมาเรียกร้องยอดที่แท้จริงจากทาง YG กันเยอะมากๆเลยในตอนนี้กับแท็ก YG RELEASE LALISA ALBUM SALES นะครับหากใครเนี่ยที่อยากรู้อัลบั้มของ Lisa นะครับว่ามียอดขายเท่าไหร่กันแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าไปตามกันได้เลยใน Twitter นะครับพร้อมกับเรียกร้องช่วยกัน เพื่อให้ทาง YG เนี่ยออกมาเปิดเผยยอดอัลบั้มจริงๆของ Lisa กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ Lisa แล้วก็ยอดอัลบั้มของ Lisa ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับหวังว่าทาง YG หลังจากนี้ไปเนี่ยจะยอมปล่อยยอดจริงๆของ Lisa ออกมานะครับหลายๆคนเนี่ยอยากรู้กันมากๆ เพราะว่า support ไปเนี่ยแฟนๆก็อยากเห็นยอดที่แฟนๆนั้นช่วยกัน support Lisa นะครับอยากเห็นความภาคภูมิใจ ขอแค่นี้หวังว่าทาง YG เนี่ยจะให้กับแฟนๆได้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง